ส่วนที่ หนึ่ง ด้านข้อมูลทั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae องค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับการยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ จำนวนประชากรในเขตปกครองส่วนท้องถิ่น สามพันสิบหก คน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปีล่าสุด สองพันหกร้อยยี่สิบหก คน มีจำนวนครัวเรือน สองพันแปดสิบสี่ ครัวเรือน สิบ หมู่บ้าน ขนาดพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสองจุดห้าสี่ ตารางกิโลเมตร รายได้เฉลี่ยของประชากรในพื้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ ต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือน สองแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบหก สตางค์ ต่อคนต่อปี มีอาชีพหลักของประชากรคือเกษตรกรรม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ของประชากรทั้งหมด ปัญหาเร่งด่วน สาม ลำดับแรก ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae หนึ่ง ปัญหาความครอบคลุมของระบบโครงสร้างพื้นฐาน ได้แก่ ถนน ไฟฟ้า ระบบประปา สาเหตุมาจากงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด ทำให้ได้รับผลกระทบในการเดินทางสัญจรของประชาชน ในระดับปานกลาง มีแนวทางการจัดการโดยการขอรับงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจ สอง ปัญหาเรื่องรายได้ของการประกอบอาชีพของประชาชน สาเหตุมาจากโอกาสในการประกอบอาชีพ มีจุดตั้งต้นจากการทำเกษตรเพียงอย่างเดียว ทำให้เกิดผลกระทบในส่วนของประชาชนในการเลือกประกอบอาชีพใหม่ๆ ในระดับปานกลาง มีแนวทางการจัดการโดยส่งเสริมให้มีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการยกระดับการท่องเที่ยวชุมชน สาม ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมการขาดแคลนน้ำ ต้นทุนในการประกอบอาชีพเกษตรกร สาเหตุมาจากการต้องพึ่งพาแหล่งน้ำ ต้นทุนจากเขื่อนกระเสียว ผ่านคลองกระเสียวเป็นหลัก ส่งผลกระทบต่อการส่งผลกระทบต่อรอบการผลิตเกษตรกร และรายได้จากการผลิตในระดับปานกลาง แนวทางจัดการคือส่งเสริมและพัฒนาแหล่งน้ำบนดิน และจัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน มีจำนวนบุคลากรขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน ประกอบไปด้วยพนักงานท้องถิ่น ยี่สิบเอ็ด คน ลูกจ้าง เจ็ด คน รายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae
หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทสี่สิบแปดสตางค์
และรายได้จากเงินอุดหนุน ยี่สิบห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ผลการประเมินประสิทธิภาพขององค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนรวม แปดสิบหกจุดศูนย์ห้า คะแนน ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนรวม เก้าสิบเจ็ด คะแนน ผลการประเมินการจัดบริการสาธารณะตามเกณฑ์ชี้วัดและค่าเป้าหมายขั้นต่ำ มาตรฐานการจัดบริการสาธารณะขององค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนรวม
สิบคะแนน
ผู้ให้คำปรึกษาแนะนำแก่องค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae คือ องค์การบริหารส่วนตำบลพระพาชัย และเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
เรียนท่านคณะกรรมการตรวจประเมินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดิฉันนางสาวสิริพันธ์กินิพันธ์ ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae ขออนุญาตทำหน้าที่ในการนำเสนอในส่วนของเกณฑ์ด้านการบริหารจัดการที่ดี ในส่วนที่หนึ่งตำบล Pa Sakae และตำบลวังศรีราชมีความเป็นมาในอดีต ชื่อว่าตำบลดอนมะเกลือ ที่ตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลในปัจจุบันอยู่ที่หมู่หกตำบล Pa Sakae ห่างจากเดิมบางนางบวชที่เป็นตัวอำเภอ สิบเก้า กิโลเมตร และจากจังหวัดสุพรรณบุรี หกสิบสี่ กิโลเมตร ในลักษณะภูมิหลังเป็นพื้นที่รกทึบ มีต้นสแกอยู่เป็นจำนวนมาก จึงเป็นจุดกำเนิดและที่หลบซ่อนของเสือร้าย คือบ้านเกิดของเสือดาว เป็นแหล่งพื้นที่เกษตร และเป็นบ้านเกิดของคุณสายันสัญญา ในปัจจุบันตำบลป่าสแกและตำบลวังศิลาดมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด ยี่สิบจุดหกเอ็ด ตารางกิโลเมตร มีค่าเฉลี่ยความหนาแน่นของการอยู่อาศัยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนต่อตารางกิโลเมตร ในด้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเราที่ได้มีการดำเนินการในตัวชี้วัดแรกเรื่องของประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการนั้น มีการนำตัวดิจิทัลแพลตฟอร์มมาใช้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการบริหารจัดการ โดยมีระบบงานที่เป็นหน้าบ้านผ่านระบบงาน ไลน์ Official Account เพื่อเก็บรวบรวมประชาชนเข้ามาอยู่เพื่อใช้ในการสื่อสารในทางตรงกับประชาชนทุกครัวเรือน ซึ่งปัจจุบันมีประชาชนที่เป็นสมาชิกอยู่ทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คน และในระบบบริหารจัดการหน้าบ้านได้มีการนำเทคโนโลยีของสำนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัล คือระบบท้องถิ่นดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการรับเรื่องราวร้องทุกข์อีกทางหนึ่ง ซึ่งในระบบเมื่อมีการส่งต่อมา ก็จะมีระบบการบริหารจัดการหลังบ้าน ที่ประชาชนเมื่อแจ้งเข้ามาก็จะเข้าไปเกี่ยวพันกับระบบงานภายในกองช่าง กองคลัง และของสำนักปลัดได้แก่ในเรื่องของ Smart Infrastructure ที่เป็นฐานข้อมูล พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง และการตรวจซ่อมในเรื่องของ Smart ไอ โพ ในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ Long Term Care ก็จะมีนวัตกรรม Smart Health ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็จะมี Smart Kid และเรื่องของการบริหารจัดการน้ำก็จะมีเรื่องของแพลตฟอร์ม Smart Water Grid ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้ฐานข้อมูลเดียวกัน แต่แยกเป็นแพลตฟอร์มย่อยๆ เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการที่ง่ายต่อแอดมิน ซึ่งจากภาพที่ท่านเห็นเป็นกราฟสีเหลืองข้างล่าง ก็เป็นสถิติของผู้ใช้บริการ ซึ่งมีแนวโน้มมากขึ้นสูงขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เป็นเอกสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัวชี้วัดถัดมาเป็นเรื่องของความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลป่าสะแกได้กำหนดแนวทางในความรับผิดชอบต่อการพัฒนาชุมชน มีบริการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนทั้งหมด ห้าสิบสี่ บริการ ซึ่งทุกบริการได้มีช่องทางทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ ให้ประชาชนใช้ผ่าน e-smart Service ระบบท้องถิ่นดิจิทัล และจากการประเมินความพึงพอใจ มีประชาชนประเมินความพึงพอใจให้กับงานบริการทั้งหมด ห้าสิบสี่ บริการถึงร้อยละ เก้าสิบห้า ในส่วนของโครงสร้างในการช่วยเหลือประชาชนนั้นมีการทำโครงสร้างผ่านศูนย์ทั้งหมดอยู่ สี่ ศูนย์ ได้แก่ศูนย์ช่วยเหลือประชาชน ความปลอดภัยทางถนน ศูนย์บริการป่าสะแก Data Service Center และการให้บริการประชาชนผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Smart Health หรือ Smart Kid ซึ่งทั้งหมดก็มีการเก็บข้อมูลในรูปแบบของ Digital Cloud และมีการรักษาความปลอดภัยด้วยการใช้รหัสและ โอ ที พี ในส่วนของแนวทางในการสร้างความโปร่งใสซึ่งเป็นตัวชี้วัดที่สามของเกณฑ์เราได้มีแนวทางสามแนวทางและสิบภารกิจในการที่จะสร้างความโปร่งใสตั้งแต่การวางระบบการจัดซื้อจัดจ้างให้สอดคล้องกับระบบการบริหารจัดการพัสดุภาครัฐในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างการเปิดเผยข้อมูลทั้งใน ไลน์ โอ เอ และทั้งในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลผ่านตัวเว็บไซต์ซึ่งในตัวฐานบุคลากรเรามีนักตรวจสอบภายในและในส่วนของการตรวจสอบจากสตง.มีช่องทางการร้องเรียนการทุจริตคอร์รัปชันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งผลสัมฤทธิ์ของการนำเรื่องของดิจิทัลแพลตฟอร์มมาใช้ทำให้เราไม่มีเรื่องทักท้วงจากสตง.ในส่วนของความโปร่งใสขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องของการบริหารจัดการคนและองค์ความรู้เรามีการให้ความรู้เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างทั้งในระดับของคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างในแต่ละโครงการซึ่งทำเป็นประจำทุกปีการเสริมสร้างการประกาศคุณธรรมจริยธรรมและความโปร่งใสให้เป็นค่านิยมหลักของคนในองค์กรมีการประชุมชี้แจงและเปิดโอกาสให้ภาคประชาสังคมมาเป็นคณะกรรมการในการตรวจรับโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องในข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนตำบลและมีการประกาศแผนพัฒนาล่วงหน้าผ่านทางเว็บไซต์รวมถึงรายงานสถานะทางการเงินและการเบิกจ่ายผลการดำเนินการดังกล่าวได้ทำทั้งในรูปแบบของติดประกาศแบบเดิมผ่านบอร์ดประชาสัมพันธ์และประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก สมาร์ทโฟนต่างๆโดยตรงไปยังประชาชนเพื่อให้สอดรับกับแนวทางในการป้องกันการทุจริตที่เราได้วางแผนไว้ในส่วนตัวชี้วัดถัดมาเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ตำบลของเรามีความเห็นชัดในเรื่องนี้มากเพราะเป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันบ่อยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเรื่องของการจัดสรรน้ำเพราะว่าชุมชนส่วนมากจะต้องบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เรามีการส่งเสริมให้ภาคประชาสังคมเข้ามาในคณะทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดทำแผนและเรื่องของการติดตามประเมินผลโครงการซึ่งจากการเก็บรวบรวมแบบสอบถามในส่วนของการประเมินผลโครงการเราได้คะแนนทั้งหมดทั้งสิ้นถึง แปดสิบแปด คะแนนในด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนนอกเหนือจากกระบวนการเรื่องของคนแล้วเราก็ยังมีการส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีการแก้ปัญหาสำคัญหลักๆในโครงการนวัตกรรมได้แก่การบริหารจัดการน้ำการบริหารจัดการนาแปลงใหญ่ซึ่งจะต้องใช้ตัวแทนภาคประชาสังคมในการต่อเชื่อมกับความช่วยเหลือจากองค์กรอื่นๆในตัวชี้วัดถัดมาเรื่องหลักนิติธรรมและการกระจายอำนาจเรามีการกระจายอำนาจให้กับกลุ่มองค์กรต่างๆที่เป็นองค์กรอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการจำนวน สิบเก้า กลุ่มจากประชากรทั้งหมด สองพันหกร้อยสิบสอง คนก็มีในเรื่องของการกระจายอำนาจในเรื่องของการให้ชุมชนเข้ามาเป็นอาสาสมัครเรื่องของการฝึก upskill reskill ให้กับทั้งพนักงานท้องถิ่นประชาชนจนไปสู่การจัดตั้งกลุ่ม โอท็อป ส่งเสริมการท่องเที่ยวนววิถีป่าสะแก โดยความร่วมมือของธนาคารออมสินกลุ่มนาแปลงใหญ่และนำของภาคประชาสังคมต่างๆที่ได้กระจายอำนาจมาร่วมให้ความเห็นในการสร้างนวัตกรรมการสำรวจด้วยโดรนใน Smart Infrastructure การสร้างนวัตกรรม Smart Kit และโครงการต่างๆที่ลงไปถึงชุมชนไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมบ้านในหลักเกณฑ์ตัวที่หกความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำดำเนินการทุกอย่างตามหลักการของกฎหมายไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานกลุ่มอาชีพเรื่องของการส่งเสริมและก่อให้เกิดความสมานฉันท์ในองค์กรในกิจกรรมต่างๆมีการส่งเสริมความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนให้เข้าถึงกิจกรรมต่างๆกระจายอยู่ในทุกหมู่บ้านในทุกกิจกรรมเปิดโอกาสให้มีการมีส่วนร่วมในการเข้าถึงบริการเพื่อที่จะให้ประชาชนมีสวัสดิการอย่างรอบด้านเรามีตัวอย่างโครงการทั้งหมดแปดโครงการได้แก่การจัดทำบัตรคนพิการการฝึกอาชีพทำตลาดชุมชนให้แก่ผู้สูงอายุการบริการดูแลสุขภาพผ่าน Smart Health Care Innovation มี e-Smart Service ให้ประชาชนเข้าถึงจากทุกบ้านทุกครัวเรือนจากการเก็บสถิติในการใช้ฐานข้อมูล Big Data พบว่าเราสามารถเก็บรวบรวมประชาชนทุกครัวเรือนเข้ามาสู่การสื่อสารและพัฒนาการกระจายอำนาจไปยังประชาชนในทุกกลุ่มซึ่งทั้งหมดที่ดิฉันได้เล่ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าตำบลPa Sakaeและตำบลวังศิลาโดยองค์การบริหารส่วนตำบลPa Sakae มีหลักในการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลมีผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจนเป็นไปตามตัวชี้วัดต่างๆซึ่งดิฉันหวังว่าสิ่งที่ดิฉันได้ชี้แจงจะได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการที่เป็นประโยชน์นำมาพัฒนาองค์กรของเราให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีขอบคุณค่ะ